เวลาเราสังเกตตัวเองเนี่ยมันจะรู้มันจะสังเกตตัวเองทุกอิริยาบถเวลาจะพูดเวลาอะไรสังเกตตัวเองนั่นแหละเขาเรียกว่าสติ สัมปชัญญะการสังเกตตัวเองจะพูดช้าๆเวลาเรานั่งสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยเราอึดอัดเราแน่นเราก็ผ่อนคลายนี่แหละ สบายสบายมันคือการหมั่นสังเกตตัวเองอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยเรายังรู้ตัวอยู่พูดก็รู้นี่หว่า กำลังจะ เวลาเราพูดเรา จะคิดขึ้นที่จะพูดใช่ไหมอันนี้เรารู้แล้วหรอกว่าตัวเองกำลัง จะพูดขึ้นมา บางทีเราไม่ต้อง เห็นความคิดก็ได้เรารู้ตัวอยู่ว่าเรากำลังพูด นึกออกไหมฮะนี่สังเกตตัวเองแล้วสังเกตตัวเองปั๊บบางทีเราไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดมันมีความคิดผุดขึ้นมา เราสังเกตตัวเองเราเห็นแล้วแหละว่าไอ้ตัวนี้แหละ คือตัวที่เป็นจิตอ่ะเป็น จิตมโนวิญญาณมันจะทำงานอยู่ตลอดอ่ะมัน จะมาจากสัญญาอยู่มันคิดขึ้นมาเองไอ้ตัวเนี้ยปล่อยอย่าไปยุ่งกับมันสังเกตแล้วเห็นแล้วก็ปล่อยเลย ตัวเนี้ย สักพักเราก็เดินไปสบายสบายเรารู้ตัวอยู่ระลึกรู้อยู่ การคำว่าระลึกรู้คือการสังเกตนะสังเกตตัวเองอ่ะ เวลาเราเดินไปเราก็ เห็นตัวเองอยู่ว่าเดินเนี่ยเห็นความรู้สึกตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าการสังเกตมองก็มองไปแต่ตัวหนึ่งเราแยก ตาสติ สังเกตเนี่ยตาเรามองแต่เรารับรู้ความรู้สึกว่าเราเดิน เรารู้ตัวอยู่ว่าเราเดิน เราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่าให้มันตั้งไงถ้าเราตั้ง มันจะเกิดการเข้าไปกดไปเพ่ง หรือไปทำอะไรที่เป็นในรูปแบบไม่ใช่ วิธีที่จะทำให้ตัวเองรู้ตัวคือการสังเกตอิริยาบถ อิริยาบถรู้ตามอิริยาบถแล้วก็สังเกตว่ามันรู้โดยธรรมชาติว่าถอยหน้าถอยหลังเราก็ไม่ได้ตั้งมันรู้สึกไม่อึดอัด ผ่อนคลายดีแหละคือการสังเกตตัวเองตลอดไงว่าอ๋อ อ๋อรู้อย่างนี้เราก็เดินไปเลยหลวงตาเดินแบบไหนหลวงตาเดินเร็วหลวงตาก็อย่างนี้ใช่ไหมก็ตามที่ตัวเองรู้ได้ตามอีกมันไม่อึดอัดอะมันเป็นแบบธรรมชาติที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเรารู้ตัวได้เราสังเกตตัวเองได้ดี แต่ถ้าเราเดินช้าเราก็เป็นคนช้าเราก็ช้าๆอ๋อรู้อย่างนี้ รู้แล้วก็แล้วไปเราก็ยังคุยกับเขาได้สมมติเวลาเราจะคุยกับใครเราก็ต้องสังเกตตัวเอง สังเกตว่าตัวเองกำลังพูดอยู่ อิริยาบถไงไอ้รู้นี่มันจะรู้ตามอิริยาบถมันจะไม่มีการตั้ง เมื่อเราสังเกตตัวเองบ่อยๆแต่ถ้าเราไม่สังเกตมันจะไปกดเลย พอกดปั๊บเนี่ยมันจะทื่ออยู่เวลาพูดเนี่ยมันก็จะกดไว้ ทีนี้เราไม่เป็นธรรมชาติสักพักเราไม่ไหวหรอกมันจะอึดอัด
ทำไมกดกระหลุดเลย
ใช่แต่เราไม่หลุดเราต้องเข้าใจ
แต่เราไม่หลุด แล้วแต่คอย
คือเราสังเกตตัวเองว่าพูดไปเลยแต่เราสังเกตตัวเองอยู่เรารู้ตัวอยู่ไม่ต้องกดไงปล่อยให้มันผิว นึกออกไหม ถ้ากดมันก็อย่างนี้ไงกลัวจะไม่รู้ไงคือมันผิวอย่างเงี้ยเรารู้ไปเลยรู้ไปเลยสังเกตตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ยเรารู้ไปเลยเราไม่ต้องกดเนี่ย กินน้ำก็รู้ไปเลยมันกลืนเราก็รู้ไปเลยเนี่ยอิริยาบถมันไม่ต้องไปกดข่มไงคือรู้สังเกตตัวเองอะสติคือตัวสังเกตนะ มันจะไม่ไปตั้งรู้คนที่ไปปฏิบัติมันตั้งรู้ จนไปตาเอาตัวรู้นี่จนมารู้ รู้ไปหมดอ่ะทีเนี้ยไอ้สติตัวนั้นมันเป็นแนบกับตัวรู้ทีนี้มันปล่อยยาก
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยที่เขายึดรู้กันอ่ะ
ครับอ๋อ
มัน ที่ท่านฟังเนี่ยมันตื่นมันแยกเลยมันเกิดด้วยปัญญา
ครับ
ไอ้พวกนี้มันไปทำไปสร้างวิบากให้ตัวเองไปตั้งรู้ตั้งรู้ตั้งรู้อยู่ทีนี้มันแยกจะรู้ไม่ได้มันไปกอดกันกับตัวรู้อ่ะ
อ๋อ
ไอ้ตัวมโนไอ้สติมันก็ไปด้วยกันอยู่นั่นเนี่ย
ครับผมเข้าใจเลย
ที่มันทื่ออยู่เอ๊ะมันทำไมมันทำไมเรารู้แล้วมันก็ทุกข์มันแยกไม่ออกไง
ครับ
เขาถึงเรียกว่าการระลึกรู้สังเกตไงสังเกตมันสังเกตความรู้สึกตัวเองเนี่ยรู้ที่มันรู้ตามอีกที่ผมไม่ได้ไปจับมันน่ะสังเกตอยู่บ่อยๆมันรู้ของมันเองที่ผมมักจะใช้อ่ะอย่าไปพยายามรู้กับมัน ถ้าเมื่อไหร่เราไปจับตัวรู้ไว้น่ะนั่นแหละ ไปสร้างตัวรู้ขึ้นมาแล้วมันลำบาก
ครับ
ทีนี้มันติดอยู่นั่นน่ะ
ครับ
ทีนี้ก็ระมัดระวังอยู่นะอะไรมันจะเป็นโอ้โหแยกยากมากเลยมันไม่เป็นญาณแต่ถ้าตัวสติเนี่ย
ครับ
ถ้ามันสังเกตตัวเองบ่อยมันปล่อยไปรู้ตามธรรมชาติใช่ไหมจะมันรู้เองอะสติมันก็วิ่งตามฐานเองหยิบจับอะไรมันก็เลยรู้เองเห็นตัวเองทำงานนั่นแหละ
ครับ
ตัวเนี้ย มันถึงจะเป็นธรรมชาติมันถึงจะเข้าสู่หลัก ของญาณอะไรญาณเห็นอารมณ์เห็นความรู้สึกนึกคิดมันถึงจะแยกรูปแยกนามไงแต่ถ้ามันไปตัดไอ้ตัวรู้อะตัววิญญาณมันก็กดสังขารกับสัญญาไว้อะ
ครับ
พอกดไว้ปั๊บมันจะเป็นมันเป็น อีลูกสามตัวมันกอดกันแน่นอย่างเงี้ยรู้ไหม
ครับครับ
มันไม่ได้ไปแยกนี่สัญญาสังขารวิญญาณไปเพื่อจะเห็นใช่ไหมเฮ้ยกำลังนึกคิด ถูกไหม
ครับ
มามันกลายไปเป็นสามตัวตัวในสามตัว ตัวรู้ตัววิญญาณตัวสังขารที่นี่ตัวเองคิดก็ มันจับไม่แน่นแล้วอ่ะ
ครับ
คิดรู้คิดแต่ทำไมไม่เกิดปัญญาเพราะมันกอดกันอยู่อ่ะ
อ่า ครับ
มันจะต้องอ๋อคิดอย่างนี้ตัวสติปัญญามันจะเกิด
อืม
มันเป็นการที่เห็นไอ้สภาวะธรรมไอ้พวกนี้มันเป็นสภาวะธรรมหมดนะสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันไม่เที่ยงในตัวมันเอง ร่างกายเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยมันไม่เที่ยงในตัวมันเองเรายืนเราเดินเนี่ยเวลาเรานั่งเราอะไรเราก็จะเห็นอาการของขันธ์ไง เห็นเวทนา ว่ามันไม่เที่ยงตัวเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าตัวสติสติคือการสังเกต สังเกตตัวเอง ไม่ใช่ไปจับตัวรู้ไว้มันสังเกตตัวเองสังเกตว่าตัวเองทำนู่นทำนี่ไอ้ทำนี่มันทำของมันเองมันรู้โดยธรรมชาติไงหลวงตานึกออกไหมแต่เราสังเกตตัวเองอยู่ตลอดนี่แหละสติที่พระพุทธเจ้าว่าไอ้ อบรมให้คนนั่นแล้วก็ เวลาหลังจากฉันเสร็จใช่ไหมอบรมเสร็จแล้วก็แยกกันไป อิริยาบถสี่ใช่ไหมยืนเดินนอนนั่งก็สังเกตตัวเองดิตัวเองเดินอ่ะตัวเองนั่งตัวเองอย่างเงี้ยแค่สังเกตตัวเอง ไม่ได้ไปตั้งรู้คอยรู้อ่ะ รู้อยู่อย่างนี้ มันจะสังเกตตัวเอง มันจะสังเกตตัวเองมันจะเป็นตัวสังเกตแล้วอ๋อ นี่รู้มันรู้ของมันเองเราเดินอย่างนี้อ๋อเรารู้นี่หว่า มันจะไม่ไปจับตัวรู้ไงรู้ตัวนี้จะเป็นธรรมชาติของมัน จะรู้แบบอิสระอยู่ รู้ตัวเนี้ย แต่เมื่อไหร่เราไปจับเนี่ย มันจะยาก ทีนี้มันไม่ค่อยเป็นปัญญายากไงมันจะแทงก็หาตัวมโนตัวจิตไม่ได้เพราะมันถูกไอ้ล็อกไว้สามตัว ก็ไม่อยู่อย่างนั้นอ่ะ บางคนถึงทุกข์มากไงบีบคั้นไง ทุกข์ไงกว่าจะหลุดออกมาได้กว่าจะเห็นไปทำมาทุกอย่างจนไม่ไหวแล้วอ่ะเพราะไปกอดกันอยู่สามตัว
ครับ
ตัวสติเนี่ยมันจะเป็น ตัวนำเลยนะ
ครับ
พวกนี้ถ้ามีสตินำเนี่ยรู้ตัวทั่วพร้อมไปด้วยเนี่ยมันจะเข้าใจธรรมะง่ายๆเลย สมมุติพวกอย่างพวกไอ้ก้าพวกอะไรที่ฟังของอาจารย์เนี่ย
ครับ
มันสังเกตมันเป็นตัวสติ
อืม
สมาธิมันก็มันพอมันมารู้ตัวแล้วใช่ไหมมันรู้ภายในอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ไอ้สมาธิมันก็เกิดอยู่แล้วเวลามันมารู้อยู่ข้างในสังเกตอยู่ข้างในอ่ะ มันเป็นสมาธิอยู่แล้วมันเป็นสัมปชัญญะ แล้วมันก็ไม่ได้ยึดตัวรู้นี่ด้วย มันไม่ได้ยึดกายไม่ได้ยึดเวทนาไม่ได้ยึดจิตไม่ได้ยึดธรรมอ่ะ ไม่ได้ยึดตัววิญญาณด้วย
ครับ
มันไม่ต้องไปตั้งที่จะคอยรู้อะไรมันจะเป็นของมันเองพอมันคิดเอ้ยมันรู้เลย นึกออกไหม
ครับ
สติมันจะเห็นอ๋อ มันก็ เนี่ยตัวนี้แหละที่เป็นญาณที่ผมบอกว่า ไอ้สติตัวเนี้ยเป็นญาณอ่ะ เพราะอะไร นั่นแหละไอ้ตัวนี้แหละมันถึงจะไปเห็นในตัวจิตได้ ถ้าไปตั้งรู้เนี่ย สัญญาไอ้วิญญาณสังขารสัญญามันกอดกันอยู่แน่นอย่างเนี้ย จิตมันจะไม่เห็นได้ไง มันหนามันแน่น มันจะต้องแบบเห็นสองฝั่งไงเห็นใจที่สงบเห็นความรู้สึกนึกคิดใช่ไหมล่ะ ความรู้สึกเราก็ต้องเห็นด้วยเรารู้สึก รู้สึกอยู่ตอนเนี้ยเนี่ยรู้สึกเจ็บเนี่ยเห็นเนี่ย เห็นความรู้สึก เนี่ยเขาเรียกว่าญาณแต่ถ้าแค่รู้สึก ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นความรู้สึกภายในเนี่ย มันแค่รู้เฉยๆมันยังอยู่ตัววิญญาณอยู่
ครับ
มันยังไม่เป็นญาณ
อืม
นั่นแหละญาณเนี่ยคือตัวปัญญาความเข้าใจ เห็นความรู้สึก ก็รู้อยู่นะแต่มันยังไม่เข้าใจไงแต่มันเห็นว่าอ๋อ นี่มันรู้สึกผมยังไม่ได้คิดอะไรเลยมันรับรู้เลยเนี่ย แล้วปล่อยมันก็หายมันรับรู้เห็นอาการของขันธ์ไงของเวทนาไงอันนี้เป็นญาณ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นปัญญา เรื่องเป็นปัญญามันจะเข้าใจอ๋อ หายใจมันรู้เลยนี่หว่าเราไม่ต้องไปตั้งรู้นี่มันรู้พร้อมเลยเนี่ยพูดเราก็รู้อยู่เนี่ย
ครับ
เราสังเกตตัวเองอยู่ว่า สมมติ เราสังเกตลมหายใจ เนี่ยแต่มันไม่พูดอะไรไงแต่เราพูดเรารู้อ่ะทีเนี้ย
อ่า
มันก็เห็นตัวเองพูดไง
ครับ
มันจะ เนี่ยผมก็รู้นะหายใจมันรู้เองเลยเนี่ยเราพูดเราก็รู้ทีเนี้ยไอ้ตัวสติเนี่ยกับมันจะไม่นั่นอ่ะมันจะแยกอยู่มันจะประกบทุกด้านเลยผมเดินเนี่ยผมก็รู้นะพูดผมก็รู้เนี่ยทั้งเดินทั้งพูดเนี่ยไอ้ตัวรู้เนี่ยมันจะสลับไปเราพูดมันก็สลับปั๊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 บเดี๋ยวของมันหรอก ไอ้รู้ที่มันเป็น ไอ้ตัวไอ้ชีวิตอ่ะนะมันก็จะสลับพูดมันก็มารู้พูดนี่ พอมันเดินมันก็อยู่ที่ว่ามันจะ ตรงไหนอะแค่นั้นเนี่ยมันเดินเร็วพูดเร็วมันก็สลับมันทำงานเร็วแต่ตัวสติเราเห็น อะไร เห็นว่าตัวเองกำลังเดินนี่ กระทบเห็นความรู้สึกกระทบแค่นั้นเองสังเกตดู เราจะคุยกับใครเราก็รู้ตัวอยู่ตัวสังเกตมันจะรู้มันไอ้รู้เนี่ยมันจะรู้ตัวโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วแต่เราแยกไม่ออกเราเลยไม่เข้าใจเราจะเห็นปากขยับอ๋ออย่างนี้อ๋อมันก็รู้
อ่า
ไอ้ตัวรู้เนี่ยมันก็รู้แต่สติมันจะ เป็นตัวแยกอ่ะมันจะทำให้เราเข้าใจ อิริยาบถอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างรูปอย่างเงี้ย ต้องสังเกตเห็นตัวเอง เห็นความรู้สึกอ่ะไม่เกี่ยวกับมือนะ ในขณะที่เราความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งที่พระเจ้าบอก เนี่ยเรารูปเนี่ยความสัมผัสที่มันสัมผัสอยู่เห็นความรู้สึกภายใน นั่นแหละตัวสติสังเกตไอ้รู้มันรู้ของมันเอง ไม่ต้องไปคอยรู้ไงที่เขาไปปฏิบัติธรรมเขาตะคอยที่จะรู้ตั้งรู้ไปฝึกเพื่อจะเอาตัวรู้เนี่ย
ครับอ๋อ
ที่เขาบอกว่าผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละ
ครับ
ทีนี้มันก็ไปกอดกันอยู่กับตัวรู้กับ
อืม
สิ่งที่ถูกรู้ทีนี้ก็แยกยากไง
อ๋อ
มันไปจับตัว สติสัมปชัญญะไปอยู่แล้วมันไม่เกิดปัญญา
ครับ
มันก็เลยทีนี้ก็มาคิดเอามันก็เป็นก้อนอีลุงตุงนางอยู่นะคิดไปจะทิ้งผู้รู้ยังไงก็วนกันอยู่นะเพราะมันไม่ได้เป็นปัญญาตั้งแต่แรก
ครับ อืม
มันไม่ได้แยกญาณออกมา
ถ้าแยกมีปัญหาอะไรจะ
แยกญาณก็คือตัวปัญญาไงฮะ
ครับ
ต้องแยกญาณออกมาสติ สมาธิ ปัญญาออกมาตั้งหาก
ครับ
อย่าไปเอาไปปนกันกับขันธ์เนี่ยนี่คุณกำลังไปรู้อยู่กับขันธ์อยู่อย่างนั้นน่ะเอาไปอยู่วนอยู่กับขันธ์น่ะปนอยู่กับขันธ์น่ะ
อืม
รู้ไหม
ครับ
วนอยู่กับตัววิญญาณน่ะ
ครับ
ตัวรู้ของคุณน่ะถ้าคุณเอาไปปนกันน่ะโอ้ตายห่าเลย นี่แหละมันถึงมีการปฏิบัติแบบจิตหรือทำยังไงก็ไม่จบสักทีถึงยากไง
ครับ
เหมือนหลวงปู่หลวงตาสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อ
เพราะมันไปรู้ตั้งรู้ฝึกจิตฝึกอะไรก็รู้อยู่งั้นน่ะ
ครับ
ตั้งรู้นั่งสมาธิก็รู้อยู่ใช่ไหมรู้ก็มาพิจารณาก็เล่นกับสังขารกับวิญญาณอยู่นะ
อ่า
มันไม่ได้แยกญาณออกมาเห็นไง พอทำไปตั้งนานจนเบื่อหน่ายจนเอ้า มันวางทั้งหมดอ่ะมันถึงหลุดออกมาไงตัวนั้นอ่ะมันทำจนไม่ไหวแล้วอ่ะดีนะมันหลุดอ่ะมันไม่ตายก่อนอ่ะ แต่บางคนมันไม่หลุดเลย
ครับอื ม
นี่มันไม่เกิดปัญญามันไม่รู้ว่าตัวเองหลงไปเล่นกับขันธ์ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
ที่จริงมันเป็นขันธ์ทั้งหมดเลย
อืม
เราหลงไปเล่นกับขันธ์ของเรา
ครับ
เราเลยไม่มีปัญญาเลยไม่เข้าใจขันธ์ที่พระเจ้าว่ามันไม่แจ้งในขันธ์ห้าไง
อ่า
ทีนี้มันก็ไปมีตัวจิตตัววิปภักสอนตัวนิพพานตัวอะไรตัวสงบตัวนิ่งๆว่างๆ
ครับ
ก็เชื่อว่าตัวนั้นน่ะดี พอเชื่อตัวนั้นดีก็ละเอาตัวปรุงออกไป ไม่ยุ่งกับขันธ์
ครับ
แต่ไปติดตัวนั้นแหละจำได้หมายมั่นเอาไอ้ตัวว่างๆตัวสงบ
อ่า
ไป ไม่ได้แจ้งในสัตตนังไงไม่ได้ทำลายจิตไง ทีนี้มันสัญญาก็ไปหมายมั่นก็ถูกจิตหลอกอีก
อืม
จิตประภักสอนจิตที่มันสงบใจฟูอ่ะ
ครับ
ทีนี้มีอะไรมาก็เอาออกไงไม่เอา
อืม
พอคิดขึ้นมาก็ไม่เอา เนี่ยทีนี้ก็สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสัญญาก็เลยไปหมายมั่นตัวว่างๆสงบนิ่งอยู่นั่นเป็น ความรู้คิดว่าตรงนั้นแหละเป็นที่สุด นะ ก็ปฏิเสธสังขารไงปฏิเสธความคิดไงแต่สัญญามันมาหลงอีกทางนึง แค่นั้นเอง เวลามีอะไรกระทบบ้างแล้วละออกไง
ครับ
ไม่ยุ่งบางทีก็เห็นแค่เกิดดับอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ไม่แจ้งในจิต
ครับ
พอไม่แจ้งในจิตก็ติดว่างๆพอติดว่างๆมันจะไม่ค่อยโกรธพวกเนี้ย
อืม
พอมันมาหมายมั่นเอาตัวนิ่งๆสงบสงบอ่ะมีอะไรกระทบมันจะไม่รับอารมณ์เพราะมันจะปฏิเสธออกเลย บางคนไม่ค่อยรู้สึกว่าเมื่อก่อนเป็นคนขี้โมโหขี้อะไรแล้วใจทำไมมันนิ่งแต่มันไม่เห็นไง
ครับ
มันไม่เห็นอารมณ์เกิดดับอ่ะ
อืม
แต่มันนิ่งมันไม่ค่อยโกรธจริงๆมันไม่ใช่น่ะ
ครับ
มันกำลัง ไม่เข้าใจธรรมะเพราะใจมันสงบแล้วมันยึดเอาตรงนั้น
อืม ครับ
ว่างๆนิ่งๆมันถึงไม่รู้ไงว่า มันต้องเห็นอารมณ์อะธรรมชาติของมันอะ
ครับ
มันต้องเห็นความพอใจไม่พอใจที่
ครับครับ
ถูกไหมล่ะ
ครับครับใช่
คุณจะไม่อยู่ๆคุณไม่ค่อยโกรธเป็นไปไม่ได้ไม่มีอารมณ์รับรู้อะ
ครับ
มันต้องเห็นอารมณ์โอ้นี่ความไม่พอใจเป็นอย่างนี้นี่คือวิธีที่ถูกต้องนะ ผมจะบอก มันต้องเห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ทีนี้มันก็จะเกิดดับเร็วไม่มีใครไปยุ่งคือทุกครั้งเนี่ยที่มันกระทบมันจะมี
มี
มันมีอาการของขันธ์มันมีการกระเพื่อมให้เราเห็นอยู่แต่ไม่มีเราแค่นั้นเองถ้าคนเข้าใจอ่ะ ถึงไม่เข้าใจมันก็จะเห็นแต่มันมีเราไงพอมีเรามันก็ ละ ไม่ไปยุ่งไงเห็นมันเกิดดับก็ยังดีไงมันต้องเห็นการเกิดดับไง ของไตรลักษณ์ไงไอ้พวกที่อยู่ๆแล้วพอเข้ามาสงบภายในเหมือนเมื่อก่อนใจเราสงบไม่ค่อยโกรธอะไรเมื่อก่อนมันโกรธขี้หมูดีโมโหยังไม่ใช่ทางนะ แล้วสอนกันหลงนะพวกเนี้ย นั่นแหละ มันจะไม่แล้วก็ติดว่างๆสงบสงบอยู่ภายในหลงนะ
ครับ
ผมบอกว่าให้มันโกรธเลยให้มันสุขเลยมึงเห็นอาการสุขกับทุกข์อ่ะเกิดดับในเวทนาน่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่เห็นไม่มีความโกรธอ่ะนั่นแหละมึงกำลังหลงหลงอะไรหลงสงบหลงว่าง มึงยังไม่ได้ทำลายตัวจิตเลย
ครับ
มันไปหมายมั่นเอาแล้วตัวเนี้ยสัญญาตัวนี้ไปเห็นใจที่สงบแล้วมันก็เวลาอะไรกระทบมันก็ไม่เห็นอารมณ์เลย
อืม
เพราะหมายมั่นอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
นี่ก็นั่นแหละ ผมต้องบอก ตัวเดียวไงผมบอกว่าต้องทำลายมุ่งเน้นทำลายตัวนี้อย่าไปสนใจเรื่องสมถะหรือเรื่องอะไรสังเกตตัวเองรู้ตัวรู้ไปต้องเห็นทุกอย่างไงตัวเองพูดก็ต้องเห็นไงถ้าไม่เห็นมันจะรู้ตัวได้ไง
ครับ
ทีนี้มันเห็นตัวเองพูดเวลาอารมณ์มากระทบพอใจมันเห็นปังเลยพอใจไม่พอใจนิดเดียวก็เห็น เวทนานิดเดียวหงุดหงิดงุ่นง่ามเนี่ยไม่ทันใจตัวเองบางทีเราเป็นคน ทำอะไรแบบเร็วอ่ะบางทีทำอะไรแล้วมันไม่ได้มาดังใจมันก็จะเห็นความหงุดหงิดนะเห็นเกิดดับ
ครับ
เนี่ยพวกเนี้ย
อืม
นี่แหละไอ้ตัวทางมันน่ะถ้าไม่เห็นพวกนี้นะไม่มีทางหรอกอยู่ๆใจมันสงบนี่อย่างเงี้ยนะไอ้พวกนี้หลงหมดแหละผมบอกเลย บางไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าใครไปเห็นตัวนี้ได้นะเห็นจิตเดินเดินไปเนี่ย สมมติมีคนมาผมไปพูดแล้วเฮ้ย มึงปรุงแต่งทั้งหมดนะตอนนี้มึงคิดอะไรอยู่วะมึงรู้ตัวไหมก็รู้อยู่มึงกำลังหลงอยู่นะปังเดียวอ่ะดับข้างในเอ้า ข้างในมันหายไปนี่มึงงงไปหมดอ่ะเฮ้ยแต่อารมณ์มันมีหมดอ่ะทุกอย่างมีหมดอ่ะ
ครับ
เวลามันมีการกระทบมีเหตุปัจจัยมันก็ผุดขึ้นมาให้เราเห็นหมดเลยสติตัวนี้มันจะเห็นแต่มันไม่มีเรามันจะแปลกใจตรงเดียวเนี่ย
อืม
ทำทั้งหลายแปลกใจตรงนี้เฮ้ยทำไมไม่มีเราวะมันมีความรู้สึกพอใจไม่พอใจแต่มันไม่มีเราวะ มันมีความคิดแต่ทำไมไม่มีเราวะมันก็นึกได้อะทุกสิ่งทุกอย่างอะแต่ทำไมไม่มีเราวะนี่มันจะแปลกตรงนี้นี่แหละคือความจริง แต่ถ้าเอ้ยใจสงบใจบ้าง อย่าไปคิดกับมัน มันโกรธก็ช่างมัน มันเป็นของมันอย่างนั้น สอนกันอย่างแบบนี้ยังไม่เข้าใจหรอกแต่มันก็เป็นการปูทางไง
ครับ ครับ
คืออย่างน้อยๆ
อ๋อ
ก็ถือว่าดีเรายังปล่อยวางอารมณ์ความพอใจไม่พอใจได้แต่ไม่มีวันจบนะปล่อยเท่าไหร่ก็ไม่จบ
ครับ อืม ครับ
เพราะ มันเรายังไม่ตายอ่ะ
ครับ
มันมีความรู้สึกอยู่ถูกไหมเวลาหิวเราปล่อยวางได้ไหมล่ะ
ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมเวลาอิ่มปล่อยวางได้ไหมไม่ได้ทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยมันไม่ได้เกิดตลอดไง
ครับ
หิวกินแล้วก็ นี่คือเหตุปัจจัย นะแต่ที่พระพุทธเจ้ามาสอนก็คือตัวที่ผมว่าเนี่ย ถ้าตัวนี้ดับเนี่ยบางคนไม่ต้องปฏิบัติอะไรเห็นไหมองค์ที่มาน่ะพระพุทธเจ้าไปชี้อ่ะ
ครับ
พยะอย่างเงี้ย ปังเดียวกันนะตัวนั้นหลุดเฮ้ย นี่ไง ทีเนี้ย เอาเขกหัวตัวเองหรือใครมาด่าดิเฮ้ย พอไม่พอใจแต่มันไม่มีเราวะกำลังจะไปโกรธมันเห็นนามธรรมดับข้างในอ่ะ
ครับ
มันงงอ่ะไอ้ทำไมมันไม่มีเราโอ้โห ถึงน้ำตาไหลเลยมันคิดยังไงให้มีเราก็ไม่มีเพราะตัวน่ะตัว จิตดับ ตัวนั้นแหละตัววิชาทั้งหมดอ่ะทีนี้ก็มาเรียนรู้เรื่องขันธ์พระพุทธเจ้าก็เทศสอนใช่ไหมนี่ไง มันเวทนามันไม่เที่ยงเนี่ยมีการกระทบสอนเรื่องเหตุปัจจัยใช่ไหมก็เกิดปัญญาที่เข้าใจเส้นทางของปฏิจจสมุปบาทเข้าใจแจ้งในขันธ์นั้นก็จบแค่นั้นแต่ถ้าไม่เข้าใจอ๋อ โอ้ที่มันไม่มีเราแม่มันก็คิดอยู่นะ อาจารย์เนี่ย บางทีก็คิดมันก็มีความคิดแต่ไม่มีเราทุกข์บางทีมันก็มีการกระทบเฮ้ยทำไมมันก็มี เนี่ยมีอารมณ์เหมือนเดิมอ่ะเวลามันก็จำเฮ้ยมันแปลกมันไม่มีเราอ่ะมันมีทุกอย่างอ่ะนี่ไง อ๋อมันเป็นเช่นนี้เองกับพระพุทธเจ้าโอ้นี่ไงสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาอ่ะมันดับอ่ะใจมันก็เลยว่างอิสระสงบใช่ไหมล่ะเออใช่พระพุทธเจ้าชี้ไปอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเอานึกให้มันมีเราดิ ก็มันนึกไม่ได้อ่ะ
อืม
เออเพราะมันไม่มีอ่ะมันไม่มีตัวหมายมั่นอ่ะตัวสัญญาว่าตัวจิตตัวนั้นมันดับอ่ะก็เหลือแต่สัญญาข้างนอกไงสัญญาอะไรเนี่ยนี่กล้วยยังไงเนี่ยนี่ไงสัญญารู้ว่ามันเป็นกล้วยไงแล้วใครกินกล้วยก็ไม่รู้อ่ะมันนึกหาตัวเองไม่เจอมันก็กินได้อ่ะ ก็รู้ว่ากินอยู่อ่ะ ถูกไหม แม้กระทั่งว่าเรากินเนี่ยแม้กระทั่งว่าเรากินเนี่ยก็เป็นเพียงคำพูดสักแต่ว่าพูดเฉยๆอ่ะแต่ตัวในมันไม่มีอ่ะมันไม่มี มันไม่ได้เป็นอย่างปากพูดอ่ะบอกว่า เนี่ยยังมีเรากินเนี่ยเรากินกล้วย แต่ข้างในมันไม่ได้มีอย่างที่ปากเราพูดนะ มันพูดแค่สื่อสารกันเฉยๆนะ เพราะว่าสัญญาเนี่ยมันไม่มี มันดับไปหมดเลยสัญญาเราอะดับเราทุกอย่างมันก็มีตาม สิ่งที่เราจำได้ไง
สัตตานังตัว
สัตว์นั้นดับไง ก็ตัวจิตนั่นแหละ เนี่ยหายไปแล้วถ้าไม่ได้ดูไม่เป็นไร มันมีเราเพราะล่ะ มันมีสัตตนังอยู่ มันมีจิตอยู่มโนอยู่จิต ในช่างอ่ะหรือจะว่าอะไรก็ช่างเพราะเราจำถ้าเรายังไม่จบอ่ะ
อวิชชาก็ใช่มันใช่ไหมอาจารย์
กับเพราะความไม่รู้ไง
อ่า
อวิชชาคือความไม่รู้ไม่ใช่ไอ้ตัวจิต
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวอาสวะ
ไม่ใช่สัตตานังตัวนี้ไม่ใช่
ไม่อวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้แจ้งในว่ามันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอเรารู้แจ้งแล้วก็คือดับเป็นวิชาขึ้นมาทั้งหมดอ๋อมันไม่มีเรา มันก็เป็นการปรุงแต่งเนี่ยสัญญาก็ทำงานของมันสังขารก็ทำงานปกติไงมันเป็นเรื่องสมองเรื่องขันธ์ นึกไหมฮะ คือเรากำลังจะมาละสัญญาละสังขารออกใช่ไหม ถูกไหมกำลังจะออกจากอารมณ์ออกจากการปรุงแต่งทั้งหมดเรากำลังหลงผิด เราไม่ได้ออกเรามุ่งเน้นพระพุทธเจ้าสอนมุ่งเน้นทำนายจิตมโนอย่างเดียว มึงไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะมึงต้องใช้มันอยู่อย่างนั้นอ่ะเพราะมันเป็นขันธ์ มันเป็นกลไกของสมองหมดเลยความคิดความจำความรู้ แต่ความจำตัวนี้มันจะไม่มีตัวบันทึกมันไม่มีตัว จิตวิญญาณอ่ะจิตมโนอ่ะ ตัวสัตตนังตัวเนี้ยมันไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรที่ไปเกิดต่อมันไม่มีตัวเกิดต่อแล้วอ่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องของการใช้ความจำเดิมๆสมมติเรามองเห็นเราก็จำได้แล้วแต่มันไม่มีเรานะ ถูกไหมพอเราจะบอกว่าเสาเราก็รู้ตัวมันจะกลายเป็นรู้เลยที่เขาบอกว่ารู้อย่างเดียวอ่ะ ตัวรู้ตัวนี้ก็เลยเด่นอยู่นะ คือมันไม่รู้อะไรในขณะนี้พอมันคิดมันก็รู้ว่าคิดพอมันเห็นก็ มันเห็นเฉยๆมันปรุงมันก็รู้ว่าปรุง มันพูดมันก็ตามสัญญาตามสังขารนะ ก็เลยเขาเลยเรียกว่ารู้ตัวนี้ผมเลยเรียกว่า สติสมาธิปัญญาคือญาณ นะฮะมันมาแทนอาสวะแล้วแทนจิต จิตไม่มีแล้วจิตดับแล้วตอนที่เราเข้าใจเนี่ยที่เราสว่างเราโอ้นั่นแหละจิตแตกดับตอนนั้นแหละที่ว่ากูหลงทั้งหมดเลยนะตัวหลงอ่ะตัวจิตอ่ะมโนน่ะมันดับเลยไอ้ตัวสัตตนังน่ะความเป็นเราเป็นของมันดับตอนนั้นแหละ คนที่เห็นตัวนี้ไม่มีกลับ ถ้าตัวนี้ดับแล้วจะไปอยู่วิถีไหนไม่มีเสื่อมพระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าตายถึงถ้าตรงนี้แล้วทำยังไงก็ไม่เสื่อมมันพ้นไปจากวิสัยโลกแล้วมันเหลือแต่ขันธ์ เขาบางคนถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมยังโกรธจังมันเป็นเรื่องของขันมันเป็นนิสัยเดิมๆหมดเลยนะแต่ข้างในมันไม่มีเรานะ มันไม่พอใจมันก็พูดสมมุติอยู่ที่ว่าเราแค่นั้นแหละอยู่เราจะพูดไหมเพราะเรารู้ตัวหมดแล้ว แต่มันบางทีมันหมั่นไส้คนโลกอ่ะมันอยู่กับโลกอยู่ใช่ไหมบางทีมันคู่ชีวิตใช่ไหมบางทียังไงคุณพับคุณภูมิอะไรมาใช่ไหม ที่แบบว่าบางทีเมียก็จะงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ย แกก็อาจจะบ่นไปใช้อารมณ์ไปพูดกระแทกไปอย่างเงี้ยแต่ตัวแกไม่มีอ่ะไอ้ตัวนั้นมันมีแต่อารมณ์พูดไปแล้วก็ไม่ได้ยึดติดอะไรพูดไปแล้วก็แล้วไป คนไม่เข้าใจคนที่ยังไม่พ้นอ่ะทำไมยังโกรธยังมีอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้มันเขาไม่ได้โกรธ
ก็ไม่มีแล้วจะเอา
มันไม่มีเขาแล้วไอ้ตรงนั้นมันเลยเข้าใจยากคนก็เลยไม่เข้าใจว่ากันไอ้ทุกวันนี้สอนพุทธศาสนามันจะเอาขันธ์มันจะหนีจากขันธ์ แต่มันไม่ได้ทำลายกิเลสมึงไม่ได้หนีไปไหนเลย นึกออกไหมยังใช้ชีวิตอยู่ปกตินี่แหละคุณจะบวชคุณจะอยู่ทางโลกหรือทางธรรมมันไม่เกี่ยวแล้วตัวนั้นน่ะดับตัวนั้นแล้วจบเลย อยู่ที่เหตุปัจจัยที่คุณ เอาคุณอยู่แบบไหนแล้วคุณสบายใจแค่นั้นเอง ขั้นคุณอยู่แบบสมมติคุณอยู่ทางโลกก็ไม่มีอะไรห่วงแล้วก็อยู่ไปก็ต้องไปดิ้นรนทำโน่นทำนี่หาเลี้ยงชีพอยู่อย่างนี้อยู่บวชก็ หมดภาระไปก็ได้ อยู่ทาง ที่บ้านก็ยังมี คนที่ต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องใช่ไหมเรามีทำประโยชน์อะไรได้อยู่วัดก็มีคนเยอะแยะเขาไม่ได้สนใจแล้วก็เราก็อยู่ภายใต้เขากฎเกิดอะไรก็อยู่ที่ปัญญาของเราไงแค่นั้นเองนะเหลือแต่ชีวิตนะ ผมจะบอกตัวนี้มันเข้าใจยากนะ มันถึงไป เขาถึงอย่างที่ผมว่าเนี่ยเอ้ยทำไมอาจารย์ไม่ไปบวชก็ไปบวชทำไมก็มึงคิดเอาเองอ่ะมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้สมมุติแล้วนึกออกไหมฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวที่เรายึดติดกันนะ นี่มันเป็นเรื่องของชีวิตนะเป็นเรื่องของสมมุติเป็นเรื่องของร่างกายของเสื้อผ้านะ วันหนึ่งผมใส่ตุ๊กตาใส่เอ้าเนี่ยทำไมเป็นสีเนี่ย ไม่ใส่สีเหลืองอ่ะ เอาเป็นพระหรือเปล่าเนี่ยเป็นพระหรือเปล่าทำไมใส่คนละสีนี่เห็นไหม ก็แค่นี้ไง มันก็แค่เรื่องสมมุติ มันเป็นเรื่องข้างนอก เพราะฉะนั้นน่ะ เรากำลังหลงทาง ถูกสอนให้เป็นรูปแบบเนี่ย ไปปฏิบัติธรรมกันใช่ไหมมีรูปแบบทำคุณทำเอาอะไร คุณเอาขันเนี่ย ไปทำให้มันเหนื่อย แล้วก็ไปหมุนใช่ไหม ที่ท่านมหาไปหมุนใช่ไหมอะไรนะศาสตร์ของอะไร
โอโช
โอโช ไปหมุนเพื่ออะไรไปทรมานตัวเองตาแดง แล้วได้อะไร ก็ผมบอกว่าเนี่ยมันหลงกัน มันไม่ใช่การเป็นการ สังเกตตัวเอง สังเกตว่าขันธ์มันทำงานยังไง ไม่ใช่ไปเรียนรู้ไอ้ปฏิจจสมุปบาทไปเรียนรู้พุทธวจนะอันนั้นเอามาจำแล้วมาเก่งเขาให้สังเกตปฏิจจสมุปบาทภายใน สังเกตภายในแต่เราต้องไปเรียนรู้ก่อนอย่างผมรู้แจ่มแจ้งใช่ไหมแต่ผมก็อธิบายได้ว่ารู้ปฏิจจสมุปบาทมาทำงานแบบนี้ใช่ไหมแต่แม่งตัวที่เราหลงอยู่คือตัวนี้ ตัวจิตเพราะฉะนั้นการจะเดินทางไปหาจิตนี่เดินยังไงอ้าวเดินยังไงล่ะอาจารย์ผมเข้าใจหมดแล้วเนี่ยที่อาจารย์อธิบายมาเป็นภาษาเนี่ยปฏิจจสมุปบาทขันธ์ห้าหรือทฤษฎีอะไรต่างๆที่อาจารย์พูดมาเนี่ยผมรู้แล้วว่าตัวนี้แหละคือตัวปัญหา แล้วทำไงอาจารย์ทีเนี้ยสอนลงใจ ถูกไหม รู้ตัวไงสังเกต นี่ไงทีนี้เราจะไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทภายในเพื่อความเข้าใจ ที่เป็นทำลายอวิชชาความไม่รู้ตอนแรกมันเป็นปัญญานำทั้งหมดอบรมทั้งหมดใช่ไหมปัญญาเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิตัวแรกให้รู้ถูกก่อน รู้ถูกรู้เส้นทางก่อนไง ทีนี้มันเป็นปัญญาตัวในไงปัญญาญาณ ก็คือ เขาเรียกอะไร สติสมาธิปัญญาที่มันเป็นตัวในตัวที่จะทำลายภายในภาวนาไงก็จะต้องมาเห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เห็นปฏิจจสมุปบาทภายใน เห็นขันธ์ภายในตอนแรกเรารู้ขันธ์ภายนอก รู้จัก ความจำใช่ไหมฮะรู้จักความเข้าใจถูกเหตุผลทีนี้มันรู้เหนือเหตุผลไม่มีเหตุผลเพราะเป็นนามธรรมทีเนี้ย ตอนนั้นมันเป็นรูปธรรมที่เราเขียนเป็นภาษาทีนี้เรามาเห็นนามธรรมเกิดดับ นี่ไงเส้นทางมัน ก็แค่นี้แหละธรรมะ